โอ้โห โดนกับดักสองอันหนีบเลยครับ ไม่รู้ว่าโดนอันไหนก่อนนะครับ ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็โดนสองอันเหมือนกันครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกับดักของเราอีกเช่นเคยครับ ก็เป็นกับดักที่เราใส่ไว้ครับ จุดนี้เป็นจุดที่อ่อยหนูจุดที่หนึ่งครับ วันนี้มาเช้าวันแรกครับ วันนี้ก็จะรวมทั้งหมดเลย 2-3 เช้าได้มาครับ จะเอาผลลัพธ์มาให้ดูกันครับ เช้าวันแรกเป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยครับทุกคน ติดแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ย ดูหลังต่อไปครับว่าติดหรือเปล่า หลังที่สองครับ หลังที่สาม หลังที่สี่ แล้วก็หลังสุดท้ายครับ ไม่ติดครับ ได้แค่หนึ่งแต้มครับในวันนี้ อุ้ย กระจ้อนนะครับ หลุดมาได้ยังไงครับ วันนี้ตั้งใจดักหนูนะครับ มากันที่จุดที่สองครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ใต้ต้นกอไผ่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีลุ้นครับ ดูจากรอยการกัดแล้วก็มีลุ้นเยอะกว่าที่อื่นครับ มาที่กับดักอันแรกครับ ลั่นไปแล้วครับทุกคน โอ้โห น่าจะหลุดไปนะครับ หนีบได้แต่ใบไม้นะครับ หลังที่สองได้ไปหนึ่งแต้มครับทุกคน หลังที่สามอีกหนึ่งแต้มครับ แล้วก็เป็นหลังที่สี่ครับ โอ้โห เหยื่อหายเกือบหมดครับ เนี่ย โอ้ย ถือว่าหายไปหลังหนึ่งครับ มันหนีบเบิ้ลเหมือนกันครับตรงนี้ ดู หนีบแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดครับทุกคน โอเค น่าสนใจครับ โอเค เราใส่ไว้ครับ ไว้วันต่อไปเราจะเข้ามาดูอีกทีหนึ่งครับ ส่วนหนูที่ได้แล้วก็กลับไปครับ แล้วก็มาดูจุดที่สามของเราครับ ใต้ต้นไม้ครับ แล้วก็เถาวัลย์อย่างเยอะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ดู เหมือนกับวันนั้นที่ผมพาทุกคนมาดูครับ มันของเราแทบไม่มีอะไรมากินครับ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมครับทุกคน โอ้ย แสดงว่าหลังนี้มีลุ้นน้อยที่สุดนะครับ ที่เราใส่ข้างบนก็ไม่ติด ที่ใส่บนพื้นก็ไม่ติดครับ โอเค ไปดูวันที่สองกันต่อแล้วครับทุกคน วันที่สองครับทุกคน ก็มากันเช้ามืดอีกแล้วนะครับ มาดูกันที่จุดแรกนะครับ ว่ามีตัวมาติดไหม โอ้โห ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคน ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครับ มากันที่จุดที่สองครับ แบบรวดเร็วครับ วันนี้รู้สึกมีลุ้นน้อยครับ เนี่ยดูสิทุกคน เหยื่อของเราหายหมดแล้ว โอ้โห ต้องเซียนแค่ไหนเนี่ย เหยื่อที่เราใส่มันไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ โอ้ย ได้ตัวหนึ่งครับ ตรงนี้ โอ้โห เหยื่อก็หายหมดครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเช่นกันครับทุกคน โอ้โห ต้องเซียนขนาดไหนเนี่ย ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้ว เราใส่เป็นเมล็ด เมล็ดเลยนะ เราเสียบที่เมล็ดเลยนะ มันยังดึงออกมากินได้ครับทุกคน โคตรเซียนครับ ต้องเจอวันที่สามครับ ไว้เจอกันว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้ได้แค่ตัวเดียวครับ วันที่สามรู้แน่นอนครับ แล้วก็มาดูจุดที่สามครับ จุดที่ไม่มีความหวังที่สุดครับ จุดนี้รู้สึกว่าไม่คุ้มเลยนะครับ จุดนี้มาเหนื่อยที่สุดครับ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ก็คือจริงๆ จุดนี้ก็คือจุดที่เราหวังมากที่สุดนะครับ แต่ยังไม่เคยได้สักตัวเลยดู นี่เช้าที่สองแล้วนะครับ เนี่ย ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครับทุกคน อย่างเซ็งครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันวันสุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้จะได้ลุ้นกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับ มาเจอกันวันที่สามครับ ทุกคนเห็นอะไรดำๆ โอ้โห ติดตัวหนึ่งแล้วครับทุกคน เอ้า โดนเบิ้ลครับ ส่วนข้างบนนี้ก็ได้หลังนึงครับ อ่ะ มาดูหลังนี้กันก่อนครับ โอ้โห โดนหนีบเบิ้ลเลยครับ โดนหนีบทีเดียวกับดักสองอันเลยนะครับ แล้วก็หลังนี้ก็ลั่นครับทุกคน โอ้ย น่าเสียดายครับ จริงๆ ถ้าหลังนี้ติดนี่ก็จะได้เยอะกว่านี้ครับ แล้วก็หลังนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอ้ย เชือกตึงๆ ทั้งนั้นครับ มาดูตรงนี้กันครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่โดนจุดนะครับ ยังเป็นๆ อยู่นะทุกคน ดู อุ้ย ยังไม่ตายครับ สงสัยต้องเซ็นเซอร์นิดนึงครับ กลัวโดนแบนอีกครับทุกคน มากันที่หลังที่สองครับ จุดที่สองของเรา เดี๋ยวจะให้ดูทำเลกันก่อนนะครับ จริงๆ ทำเลตรงนี้ก็สวยมากครับ ดูครับ มีต้นไผ่ล้มครับ เป็นแนวทางยาวแบบนี้เลยครับ ปกติถ้ามีหนูตัวใหญ่ครับ ก็จะเดินตามต้นไผ่อย่างนี้มาเลยนะครับ มาดูกับดักของเรากันครับ โอ้ย เห็นติดแวบๆ ครับทุกคน ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มาดูหลังนี้กันก่อนนะครับ ติดหนูเล็กไปตัวหนึ่งครับทุกคน เมื่อวานอย่างเก่ง วันนี้ต้องโดนครับ หลังที่สองครับ มากินมัน อุ้ย มดเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็หลังที่สามครับ อุ้ย ตรงนี้โดนเบิ้ลอีกแล้วครับ โอ้ โดนกับดักอันเดียวคงไม่ตายครับ ต้องโดนเบิ้ลนะครับ อย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดครับทุกคน มา นี่คือแต้มของเราที่ได้ตรงนี้นะครับ มา เยี่ยมมากครับ ไปกันที่จุดที่สามของเราครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมครับ หลังที่สองเหมือนเดิมครับ หรือว่าตรงนี้น่าจะไม่คุ้มแล้วครับ ดู หลังนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ว่าหลังข้างบน อุ้ย ลั่นไปแล้วครับ ลั่นไปแล้วทุกคน แต่ว่าไม่เจอตัวหนูของเราครับ โอ้ย ไม่อยู่ครับทุกคน ตรงนี้นึกว่าจะได้ลุ้นตัวใหญ่ครับ สรุปจุดนี้ก็ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ วันนี้คงจะได้แค่นี้นะครับ ได้ไปสองตัวใหญ่ครับ นี่ครับ หนูหวายอีกแล้วครับทุกคน เนื้อแน่นๆ ครับ แล้วก็ได้ตัวเล็กสามตัวครับ กระจ้อนตัวหนึ่ง แล้วก็หนู บ้านอีกตัวหนึ่งครับ โอเค ตัวนี้ก็ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยนะครับ โอเค สวยงามมากครับ ยังไงฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ